มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ และสวัสดีเด็กๆห้องแอปเปิลที่น่ารักทุกคนค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวค่ะ และเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวทั้งหมดสี่สัปดาห์เลยนะคะ สัปดาห์แรก คือชนิดของข้าว สัปดาห์ที่สอง คือขั้นตอนการทำนา สัปดาห์ที่สาม คือวัฏจักรของข้าว และการเจริญเติบโตของข้าวค่ะ และสัปดาห์ที่สี่นะคะ คือการเก็บเกี่ยวและประโยชน์ของข้าวค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวค่ะ เด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ ข้าว เป็นพืชตระกูลหญ้า ต้นข้าวมีสีเหลืองนวล ผลเป็นเมล็ด อยู่เป็นช่อ มีลักษณะทรงรี มีเปลือกแข็งแห้งหุ้มเมล็ด เมล็ดอ่อนมีสีเขียว เมล็ดแก่มีสีเหลืองทอง ข้างในเมล็ดมีสีขาวใส สีขาวขุ่น สีดำ สีเหลือง ตามสายพันธุ์ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวกันนะคะ ว่ามีกี่ชนิด และลักษณะของเมล็ดข้าวแต่ละชนิดเป็นอย่างไรบ้าง ชนิดแรกนะคะ คือ ข้าวหอมมะลิ มีลักษณะเมล็ดสีขาวนวล เหมือนดอกมะลิ หุงสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยค่ะ ข้าวขาว จะมีลักษณะเมล็ดเรียวยาว มีสีขาวนวล หุงขึ้นหม้อ มีบูดง่ายด้วยค่ะ ข้าวเหนียว จะมีลักษณะเมล็ดเรียวยาว มีสีขาวขุ่น ข้าวกล้อง จะมีลักษณะเมล็ดสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ข้าวไรเบอรี่นะคะ จะมีลักษณะเมล็ดยาวเรียว มีสีม่วงค่ะ เด็กๆก็ได้รู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าข้าวมีกี่ชนิด ลักษณะของเมล็ดข้าวเป็นอย่างไรบ้าง และเด็กๆอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ครูอันต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ